แท็กตีเปิดไปอีกดิเปิดไปเลยเปิดยาวเลย
อ่ะนะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามพุทธานีนะครับ ค่ำคืนวันเสาร์นะครับ เป็นเหลี่ยมเจ้าอาท่าเรือนะครับต่อให้เจ้าแซกเจ้านาวินน้อยแล้วเจ้าบูธ ในเหลี่ยมหลังเท้าเท่านั้นนะครับ เจ้าอาร์ตต่อสามหนึ่งนะครับตอนนี้แต้มเจ้าอาร์ตตามนะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้ แอดมินสัญจรมาที่สนามพุทธานีย่านพุทธมณฑลสายสี่กระทุ่มล้มซอยสามนะครับ อาร์ตเสิร์ฟมาตาวินน้อยเปิดแตกเรียบร้อย ทักทายเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาใหม่ทั้ง ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแอดมินเพิ่งจะตั้งกล้องเสร็จนะครับ สี่ต่อห้านะครับ เจ้า มานาวินเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าแซกปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห สำหรับคนที่ใช่นำนานแค่ไหนก็จะรอทักทายนะครับ สวัสดีครับนะครับ เราอยู่กันที่สนามพุทธานีนะครับ พุทธมณฑลสายสี่กระทุ่มล้มซอยสามนะครับ ห้าต่อสี่ อาจเปิดอาจยกขึ้นมาซันแม็กมาอุ้ยเจ้าแซกแตก ทักทายเจ้าชัยวัฒน์ปิตาราภานะครับ ทางระยองอากาศหนาวเย็นก็ดูแลสุขภาพด้วยนะลูก ตอนนี้พ่ออยู่ที่สนามพุทธานีแถวพุทธมณฑลสายสี่ สี่ต่อห้า เจ้าอาร์ตเสิร์ฟ นาวินเปิดเอายก เอาเจ้าอาร์ตเอา โอ้โหเจ้าอาร์ตแตก ทักทายพี่เย็นด้วยนะครับแล้วก็คุณประสงค์บุญรอดนะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งสี่สิบกว่าท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ตอนนี้แอดมินสัญจรมาที่สนามพุทธานีนะครับเสาร์ที่แล้วก็อยู่พุทธานีกลับก็ตอนก่อนฟ้าสางนิดนึง ถ้าวันนี้ก็คงนะครับแต่ก็เลิกเตะแอดมินเลิกไลฟ์นะครับ ตอนนี้อยู่สารคามอ้าวสารคามต่างจังหวัดก็หนาวนะครับตอนนี้
พ่อไปดูไลฟ์สดก็ได้พ่อพ่อไปดูไลฟ์สดดูก็ได้
เอานะครับทักทายน้องเอนะครับตอนนี้
เพจอะไรนะครับไฮไลท์ตะกร้อมันมันครับ
ตะกร้อไฮไลท์มันๆแอดมินบัวขาวเจ็ดเก้า
ไฮไลท์มันมัน ตะกร้อไฮไลท์มันมันก็
แชร์แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ เอานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สอบมือหนึ่งเดี๋ยวจะไปนอนพักแล้ว
หนาวครับอ่าดูแลสุขภาพหน่อยทักทายทั้งห้าสิบกว่าท่านนะครับ พ่อสบายดีครับไม่ไม่ไม่เป็นไรครับมีแต่ ตอนนี้ก็กรุงเทพอากาศก็หนาวหนาวร้อนร้อนเย็นเย็นแล้วแต่กลางคืนอะเย็นกลางวันอะร้อน สี่ต่อห้า เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอายกเจ้าแซกปักเขาให้เรียบร้อยน้องเอิร์ธนอนดูพ่อเตะครับเอาทักทายน้องเอิร์ธด้วยนะครับ ยิ้มแฉ่งนะครับน้องเอิร์ธตอนเนี้ย น้องเอิร์ธนอนดูพ่อเตะนะครับน้องเอิร์ธกำลังเชียร์พ่ออาร์ตอยู่เอาแซกเสือไปอาร์ตเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าอาร์ตเตะมาจากท้ายคอร์ต เจ้าบูธเปิด เอายกนาวินว่าไงสันแบ็กไปเจ้าอาร์ตเปิดหลังเท้าเอายกขึ้นมาเตะมาจากท้ายคอร์ตเรียบร้อยโอ้โห บอกบักบูธหน่อยครับเอสอย่าออกไก่อ๋อหอทักทายนะครับคุณแม็กกี้ รู้จักป๋าหลอดไวอาก้าไหมครับรู้จักครับถ้า ถ้าโด่งแชร์ให้ด้วยนะครับเจ้าโด่ง เอาเปิดหนึ่งเอายกจุดที่เจ้าแซกซันแบ็กไปเรียบร้อย ฝากบอกโปกบหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวไหมครับบอกโปกบด้วยนะป๋าก้าก้าหน่อย อ๋อมาเลย เจ้าเจ้าแฟบโปกบรออยู่ รีบมารีบมาทักทายทั้งแปดสิบสี่ท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับอยู่กันที่สนามพุทธานีนะครับ ห้าต่อสี่เจ้าแซกเสือไปอาร์ตเปิดเอ้าเจ้าอาร์ตว่าไงปักเขาให้โอ้โห สี่ต่อห้านะครับ เอาเสือมา ออกนะครับ สวัสดีครับคุณก้องปิยพงษ์แชร์แล้วครับขอบคุณมากครับ สนามไหนครับอยู่ที่สนามพุทธานีนะครับ พุทธมณฑลสายสี่กระทุ่มล้มซอยสามนะครับ ตรงข้ามกับปั๊มบางจากนะครับ เอาเสือไปจะเอาเสือไม่ข้ามนะครับ ทักทายคุณสุปัญญาด้วยนะครับ อาร์ตท่าเรือบอกครับแบบใช่ครับเจ้าอาร์ตท่าเรือครับหรืออาร์ตสวนเบน เอาเปิดหนึ่ง นาวินน้อยยกเข้าไปเจ้าแซกโอ้โหยกไม่เข้าจุดเจ้าแซกต้องวิ่งเตะนะครับ
ดีแล้วไม่ดีแล้ว
ตอนนี้แต้มเท่ากันที่ห้าต่อห้าแล้วครับ
มันบ่โฟกัสเลยหลังข่าว ตัวตีต้องเดินตามอะ เดินตามนี้รู้เลย
ห้าต่อห้านะครับตอนนี้แต้มเท่ากันเจ้าอาร์ตเสิร์ฟมาเจ้าบูธเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปเจ้าแซกปักเขาให้โอ้โหยกแบบนี้ก็เตะหายแล้วครับ ตอนนี้แต้มเท่ากันนะครับที่ห้าต่อห้านะครับ คู่นี้ชิงอยู่ที่ สองหมื่นบาทนะครับ ห้าต่อห้านะครับ ทักทายป๋าไปทุนอินเรืองศรีด้วยนะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกเจ้าแซกว่าไงปักเรียบร้อยโอ้โห
วิน วิน วินสวยนะ วินสวยมากเลย ยกสวยสิเตะกับพี่เน็ตไหนวะ
ตอนนี้แต้มเท่านะครับ ห้าต่อห้า เจ้าบุ๊ทเสิร์ฟไปเจ้าอาร์ตเปิดหนึ่งเอายกเอาเฉียบ ทักทายคุณณรงค์ศักดิ์สาธิธรด้วยนะครับ
อีกสักเบนไหมล่ะ พี่ละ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 หลบกล้องหน่อยพี่ละ
ไม่ไหวแล้วพ่อเราเอง
ห้าต่อห้านะครับ
ก็มาสิวะ
เจ้าอาร์ตเสิร์ฟมานาวินเปิดเอายกอยู่ที่เจ้าแซก
งานอูอ่ะ
โอ้เอาเจ้าอาร์ตเปิดวิ่งวิ่งวิ่งเอาเอาวิ่งวิ่งหายสนามโอ้โหไม่ทันแล้วครับ ทักทายเจ้าสนองกันปุยด้วยนะครับทักทายทุกท่านที่เข้ามาติดตามทั้งเก้าสิบกว่าท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดเข้าไปในกลุ่มคนรักตะกร้อด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบกีฬาตะกร้อเราจะได้ดูกันนะครับ โอ้เอาละครับเจ้าอาร์ตซันแบ็กมาโดนเจ้าอาร์ตโอ้โหเดินเจ้าแซกเกี่ยวออก ห้าต่อห้านะครับ อาถ้าเหลือเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง เอาโยกเข้าไปเจ้าแซกโอ้โห ถือว่าเอาตัวรอดได้นะครับ ทักทายคุณสม แทนนลินนะครับอ่าขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเราอยู่กันที่สนามพุทธานีนะครับ กระทุ่มล้มซอยสามพุทธมณฑลสายสี่นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าอาร์ตเตะมาจากท้ายคอร์ดโอ้โหถัดเน็ตลงด้วย
อย่าโบยเตะกับโปกบแล้ว
ห้าต่อห้านะครับตอนนี้แต้มเท่ากันเอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอาโยกเจ้าแซกว่าไงปักเขาให้โอ้โหแล้วใครจะเกี่ยวหรอครับแบบเนี้ย
เขาบอกโปกบลงอีกคนได้ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ในไลฟ์สดแล้วในไลฟ์สด
ห้าต่อห้านะครับเอาเปิดหลังเท้ายกขึ้นมาเจ้าอาร์ตโดดเตะเรียบร้อย นี่นะครับลูกลูกเตะลาวดอฟนะครับ ทำไมใน ไฟสนามถึงไม่มีเพชรปลาซิวครับ อันนี้ตะกร้อจีบเหลี่ยมเตะแบบนี้นะครับไม่ใช่แบบเจ้าบูธกับคู่เจ้าเพชรนะครับ อันนี้เจ้าบูธเจ้าแซกแล้วก็นาวินน้อยนะครับทั้งสามคน อันนี้เป็นเหลี่ยมหลังเท้าเท่านั้นนะครับ เสิร์ฟหลังเท้าล่างแต่ข้ามหลังเท้าฟรี ข้ามฟรีนะครับข้ามข้ามได้เฉพาะหลังเท้า ห้าต่อห้านะครับ เอา ปักเขาให้โอ้โห เบลมังกรพี่ติ๊บพี่สมได้เตะไหมครับ คู่นี้เป็นคู่แรกนะครับ
มีเพชร
ติ๊บไหนล่ะ เอาเปิด นาวินยกขึ้นมาเอาเอายกหล่นไป อยู่ที่เจ้าอาร์ตปักเขาให้เรียบร้อย ทักทายคุณวีระเทพคุณมาศด้วยนะครับ เบลมังกรพี่ติ๊บพี่สมได้เตะไหมครับ พี่สมมันมาแล้ว แต่พี่ติ๊บติ๊บพระรามสองไม่เห็นนะครับ เจ้าเบลมังกรอยู่ในสนามนะครับแต่ว่าเจ้าติ๊บน้อยพระรามสองไม่เห็นเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าแซก ปักโอ้โหเตะไม่ข้าม เตะถูกเน็ตอะไรครับตอนนี้ทำให้เจ้าอาร์ตท่าเรือขึ้นนำไปนะครับ
ซื้อซื้อลูกชิ้นก่อนจะแบ่งให้
ก็เตะลงใช่ไหม ก็เตะลงมา แค่มันเขาเนี่ยมันมาช่วงนึงมันเตะเสีย มาครับเบาๆหน่อยครับ
เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้โอ้โหถือว่าเตะดีนะครับเจ้าแซก ติ๊บแตกบ้านบักขามครับผู้ใดน้อซื้อติ๊บแตกบ้านบักขามมาเนี่ย ไม่ไม่เห็นนะครับ
โอ้เสียงรถเลย โคตรเถื่อน
คู่นี้ชิงอยู่ที่ ประมาณหมื่นห้าหรือสองหมื่นนี่ประมาณนั้นนะครับ ห้าต่อเจ็ด เอาโอ้โหเจ้าอาร์ตแตกเอาแล้วครับตอนนี้นะฝั่งนู้นไล่มานะครับเป็นหกต่อเจ็ด แต่ก็คู่นี้เตะเกมสิบสามนะครับ
เบาๆ
หกต่อเจ็ดนะครับทักทายป๋าแหวงด้วยครับ เอาอาร์ตเอา เอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่ากันนะครับ เตะสนามไหนครับเตะอยู่ที่สนามพุทธานีนะครับย่านกระทุ่มล้มซอยสามนะครับแถวพุทธมณฑลสายสี่ ทักทายคุณมาม่าไวๆด้วยนะครับ เอาเปิด เอายกเข้ามาอยู่ที่เจ้าแซกคิวโอ้ย โอ้โห ใช่ครับ อาร์ตท่าเรือต่อสามคนนะครับอาร์ตคนเดียวนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอาโยก นาวินเปิดโยกเข้าไปเจ้าแซกยอดโอ้โหเอาแล้ว ทักทาย อาจารย์วิรัตสุวศรีด้วยนะครับ นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับใครทักทายไม่ทั่วถึงไม่ว่ากันครับตัวหนังสือมันเล็กนะครับดู ตะกร้อพอดีก็ เอา ลูกออกนะครับแอดมินใส่แมสด้วยนะครับใส่ครับแอดมินใส่แมสพูดไม่ค่อยชัดแล้วครับตอนนี้ เสียงภาคไม่ค่อยเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าใส่แมสในการไลฟ์สด เอาเสือไป เอาลูกออกนะครับ ทักทายคุณสมด้วยนะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชมตอนนี้นะครับ เปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้เอาแล้วเจ้าอาร์ตเปิดเจ้าอาร์ตว่าไงปักเขาให้เรียบร้อย เอาละครับตอนนี้แต้มคู่ขี้สูสีกันแล้วนะครับ สิบต่อแปดนะครับฝั่งสามคนนำเจ้าอาร์ตไปนะครับตอนนี้ อาร์ตยกเข้ามาเจ้าอาร์ตเตะมาจากท้ายคอร์ตเอาแล้ว
เตะเตะเตะอันนี้เตะแต้ม
โอ้โห ตอนนี้ฝั่งเจ้าแซก นาวินน้อยแล้วก็เจ้าบูธขึ้นนำไปแล้วนะครับสิบเอ็ดต่อแปด คู่นี้ชิงประมาณเกือบเกือบสองหมื่นนะครับราคาไม่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ สิบเอ็ดต่อแปดโอ้เสิร์ฟดีด้วยโอ้โหสิบสองต่อแปด เอาแล้วครับขึ้นแท่นแล้วครับตอนนี้ฝั่งเจ้าแซก นาวินน้อยแล้วเจ้าบูธ ขึ้นแท่นแล้วนะครับ เกมไม่เกมนะครับแต่ก็เกมสิบสาม สิบสองต่อแปด เปิดยก ปักเขาให้โอ้โหยังล็อกร้อยอยู่นะครับ แปดต่อสิบสองนะครับ เอาเสือไปเอา นาวินเปิดยกขึ้นมาเจ้าแซกปักเขาให้โอ้โห ใช่ครับนาวินน้อยได้เดินทางมาธุระพอดีก็เดินจัดเหลี่ยมให้นะครับปูกบจัดเหลี่ยมให้ สิบสองต่อแปดเกมไม่เกม เปิด เอายก ปักเขาให้โอ้โหยังเอาตัวรอดได้นะครับ ยังล็อกร้อยอยู่ ต่อก็เกมสิบสามไม่มีดิวนะครับในเหลี่ยมหลังเท้าเท่านั้น แปดต่อสิบสองเจ๊นางสอยแป๊บหนึ่งครับเอา เอาเปิดเอายก ปักเขาให้โอ้โห แพ้ครับเมื่อคืนอาร์ตก็แพ้นะครับเมื่อคืนแพ้เจ้าชิดน้อยบางพีนะครับ ชิดบางพีน้อยเมื่อคืนแพ้นะครับ แพ้ชิดบางพีน้อยนะครับเมื่อคืนอาร์ตท่าเรือ ต่อเหลี่ยมนี้โหดจริงใช่ครับ คุณคุณแมวนะครับ แสงสุดท้ายแสงสุดท้ายสวัสดีครับ นะครับเราอยู่กันที่สนามพุทธานีนะครับกระทุ่มล้มซอยสามย่านพุทธมณฑลสายสี่ ใช่ครับเหลี่ยมเมื่อคืนแพ้เป็นนัดที่สามครับ สิบสองต่อแปดนะครับ โอ้ยนาวินเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
โอ้ยเฮ็ดบริหารคือทบจันเว้ย
เอาละครับตอนนี้
ทบจันกันชนะเขาแต้มเดียวเลย
ถ้าจะได้เงินฟีฟ่า
เขาก็นั่งไปหน้านี่แหละทบจันลงเธอ
เรียบร้อย เฮ้ยยัง ยาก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  ยากแต้มเดียวยาก
แปดต่อสิบสองนะครับ เปิดเอายกอยู่ที่เจ้าแซกปักเขาให้มาแล้วโอ้โหมาเร็วๆแล้วครับตะกร้อ สายสี่ไปทางไหนครับ อยู่ตรงข้ามกับปั๊มบางจาก ถ้ามาจากทางเส้นกระทุ่มแบนนะครับที่เป็นสายสี่วิ่งมา กะทิชาวเกาะอยู่ฝั่งซ้ายมือ เลยมาเรื่อยเป็นไฟแดงที่สาม เราสังเกตฝั่งขวามือเป็นปั๊มบางจากตรงข้ามกับปั๊มบางจากจะเป็นกระทุ่มล้มซอยสาม เข้ามาในกระทุ่มล้มซอยสามนะครับสนามอยู่ฝั่งขวามือเข้ามาประมาณสักร้อยเมตร หมู่บ้านพุทธานีนะครับ ทักทายน้องมารร้ายนะครับแฟนเจ้าจ้อน ทักทายกัปตันแจ็คครับเสียเปรียบเยอะครับใช่แล้วครับตอนนี้แต้มตามด้วยแปดต่อสิบสองฝั่งโน้นขึ้นแท่นไปแล้วนะครับ แปดต่อสิบสอง เจ้าอาร์ตเสิร์ฟไป ลูกออกนะครับ
ล็อกไว้ล็อกไว้
คู่ต่อไปยังไม่ทราบครับแอดยังเพิ่งมาถึงด้วยนะครับเลยไม่รู้ว่าคู่ต่อไปใครเตะนะครับ เอาเปิด เอายก เอาแล้วครับเจ้าอาร์ตแต่นะครับจบแล้วครับฝั่งเจ้าบูธเจ้า แซกแล้วก็น้องนาวินเอาชนะไปด้วยสกอร์สิบสามต่อแปดนะครับ แอดมินคนที่ไหนครับแอดมินคนจังหวัดศรีสะเกษนะครับบ้านเดียวกับป๋าแว่นซี อี โอนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับ